สวัสดีครับ วิชัยวรธานีวงศ์ครับ ทุกวันนี้ทำหน้าที่เป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับ ทางคลื่นความคิด FM 90.5 อสมทครับ รายการที่ผมดำเนินรายการอยู่นั้นชื่อว่า CEO Vision เป็นรายการที่มีโอกาสได้พบได้เจอกับผู้บริหารนักคิด แล้วก็นักสร้างกลยุทธ์มากมายทีเดียว เวลาที่เราทำงานอยู่ในสายสื่อสารมวลชนทำให้เราต้องเรียนรู้ทำให้เราต้องค้นคว้า แต่ว่าในแวดวงของวิชาชีพนั้นยังขาดการเติมเต็มทางด้านวิชาการ นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ โดยเฉพาะสาขาวิชาที่เรียนนั้นก็คือคณะบริหารธุรกิจนะครับเอกทางด้านการตลาด การตลาดนี่เป็นสิ่งสำคัญทีเดียวครับ เพราะว่าจะทำให้เรานั้นตอบโจทย์ทุกๆโจทย์ ไม่ว่าในการใช้ชีวิตประจำวัน การทำงาน การทำธุรกิจครับ MBA นะครับหรือว่ามหาบัณฑิตทางด้านการบริหารธุรกิจนั้น การนำไปใช้ประโยชน์มากมายทีเดียวครับ ตั้งเป้าตั้งใจไว้จริงๆ กับการที่จะเอาความรู้ที่ได้รับจากคณะบริหารธุรกิจเอกการตลาดของมหาวิทยาลัยรังสิตนั้น ไปเผยแพร่ไปถ่ายทอด ไปทำประโยชน์ให้กับประชาชน เพราะว่าในการเป็นสื่อสารมวลชนที่ดีนั้น นอกเหนือจากความรู้ความชำนาญทางด้านวิชาชีพแล้ว เรื่องของวิชาการจำเป็นต้องได้รับการเติมเต็มครับ เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆภายหลังจากจบการศึกษาไป เราจะต้องนำไปประมวล เราต้องนำไปวิเคราะห์ และหาข้อสรุปที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคน สุดยอดของเนื้อหาวิชาการ และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ผมแน่ใจครับว่าเรียนที่นี่ได้ประโยชน์เต็มๆครับ